ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ สวัสดีครับพี่กัสครับ พี่กัสได้ยินเสียงไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมพี่กัส เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศในช่วงเย็นครับ
ครับผมก็ อ่าก็ต้องบอกว่าดัชนีได้แรงซื้อในกลุ่มอื่นๆนะช่วยเข้ามาในใน ใน index นะช่วยช่วยพยุงนะแม้ว่าวันนี้ตัวเดลต้าเนี่ยจะมีการ อ่อนตัวลงมาก็ตามนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เราคุยกันช่วงช่วงเช้านะว่า ถ้าตัวดัชนีเนี่ยเขาไม่ได้หลุดแนวเส้นสิบวันลงมาเนี่ย มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของการเล่นเก็งกำไรได้นะแต่ว่า
ครับ
ต้องเป็นลักษณะของการ selective นะซึ่งวันนี้เนี่ย ในส่วนของตัว Index เนี่ยเลือกเป็น เท่าที่ดูนะก็มีกลุ่มแบงค์นะจากประเด็นของตัว K-Bank ที่มีการประกาศซื้อหุ้นคืน นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวบ้านปู นะจากการที่เขาจะ ควบรวมจากตัวลูกของเขาคือ บี พี พี เข้ามานะครับแล้วก็ตั้งเป็นบริษัทใหม่ นะครับก็มีแรงเก็งกำไรในสองกลุ่มนี้เข้ามาช่วย
ครับ
ช่วยให้ตัวดัชนีเนี่ยเด้งขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
อืม
อ่า เป็นแรงเก็งกำไร
ก็โดยรวมยังไม่มีอะไรนะก็พยายามให้นักลงทุนเนี่ยโฟกัสที่ บริเวณแนวเส้นสิบวันก็แล้วกันนะหนึ่งสามศูนย์ห้าประมาณนี้เนาะถ้าไม่หลุดก็ก็ยัง
ครับ
อยู่ในภาพของการเก็งกำไรได้นะครับเล่น rebound
ครับ อ่า โอเค ถัดไปเป็นตัว ที เฟค ครับ
ตัว ที เฟก นะครับอ่าช่วงเช้าเรามีแนะนำว่าถ้าล่วงทรุดลงมาแล้วให้ให้ short ไปปรากฏว่าไม่ลงนะ ไม่ลงนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าใครสมมติว่าเกิดช่วงเช้าเนี่ยมันมีจังหวะที่มัน อ่ายุบลงไปแล้วไปเปิด short เนี่ยนะครับผมคิดว่าตรงจุดนี้เนี่ยเราเราต้องมีมีจุดในการ อ่าลดความเสี่ยงละนะก็คือตรงแปดห้าศูนย์เนาะตามที่เราคุยกันช่วงเช้า อ่าตรงนี้นะครับถ้าใครมี short อยู่นะผมคิดว่าน่าจะต้องปิดละปิดไปก่อน
ครับ
นะครับส่วนเป็นฝั่ง long นะสมมุติว่ามีฝั่ง long เนี่ยก็อาจจะดูจังหวะ take profit บริเวณสัก high เดิมเนาะประมาณสักแปดหกศูนย์นะฮะประมาณนี้
โอเค ตัวทองคำครับ
ทองคำนะครับอ่าทองคำตอนนี้ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น ค่าเฉลี่ยสิบวันอยู่นะครับโดยรวมก็ยังแนะนำเป็นภาพของการเด้ง short อยู่ นะครับยกเว้นอย่างเดียวนะครับก็คือเขาเด้งผ่านเมื่อเช้านี้เนาะตัวเลขที่เราบอกไว้สี่ศูนย์ห้าศูนย์ อ่าถ้าเด้งผ่านตรงนั้นก็ต้องยอมนะฮะ
ครับ
ก็อาจจะต้องมีภาพของการลดความเสี่ยงออกไปนะครับ
โอเค เป็นช่วงของเด้ง short อยู่นะครับสำหรับตัวทองคำในวันนี้
ครับ
มีถามเข้ามาขอถามหุ้นหน่อยครับพี่กัสเป็นตัวไทยคมครับ
ไทยคม ครับผมก็ภาพรวมถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการ ยืนเกาะตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยได้แล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ครับ
ก็ทำให้ภาพรวมยังอยู่ในรูปแบบ W อยู่นะครับ ก็ดูแนวรับเนี่ยประมาณสัก เก้าจุดหก นะครับ ส่วนแนวต้านก็ เก้าจุดเก้า นะครับ แถวเส้น สองร้อย ก่อนนะครับ แล้วก็
ครับ
ผ่านได้ก็ไปลุ้น สิบจุดสอง
ครับ โอเคครับผมมันก็เป็นตัวไทยคมนั่นเองนะครับ โอเคพี่กัสวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ